ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับกลับมาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออกพี่น้อง ครับหวยลาวก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะพามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ในใดเข้าอาจารย์ในใดหลุดนะพี่น้อง ครับเบิ่งชุดสรุปก่อนนะพี่น้องเนาะ เด่นแปดพี่น้องเอ้ย สี่คะแนน บ่มานะครับ มาเจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์เจ็ดสี่หนึ่ง เอาผิดตุดจิคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยหลายได้อพี่น้องเด้อ ครับมันส้นกันสามคะแนนนี่กันหลายตัวพอด นะครับ เอา แต่พามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ในได้เข้าอาจารย์ในได้หลุดนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มเริ่มจากเซียนชัยวานพี่น้อง เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับสัตว์บ่พี่น้อง ครับส่วนเซียนชัยวานให้มา บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า แปดกับเก้าบ่มาจักตัวพี่น้อง ครับชุดวิ่นก็ ไปกันคนละทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เจ็ดไปทางหนึ่ง สี่ไปทางหนึ่งนะครับจับคู่กับรุดอีกเนาะพี่น้องเนาะ แปดสองแปดสาม ครับ เอาหมอกผิดกับรุดคือรุดก็คือรุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสอง มาหนึ่งตัวพี่น้อง สองโมมา ครับหนึ่งแต่ว่าโมมีสี่นะพี่น้องเนาะแต่ว่าชุด มาเข้าตกกันอีกแล้วพี่น้อง เจ็ด ศูนย์ นะครับ ตัวเน้นบ่เข้าพี่น้องมาเข้าตัวกัน เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์เข้าตัวกลับนะพี่น้องเนาะเลขออกศูนย์เจ็ด นะครับ อ่ะก็เตรียมกะ ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง เซียนหนองหานบนล่างวิ่งโลดห้ากับหก ห้ากับหกกับบ่มาจักตัวนะพี่น้องเนาะ ครับชุดวินของอาจารย์ก็มีแต่ศูนย์ ศูนย์กับสี่นะพี่น้อง ไปกันคนละทาง ศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สอง ครับบ่มีศูนย์เจ็ดพี่น้อง ครับหลุดนะพี่น้องเนาะของอาจารย์เซียนหนองหาน ครับ อ้าวพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับวัน จันทร์มาตามกันต่อพี่น้อง ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนเซียนหยวนงวดก่อนกับเข่าศูนย์ศูนย์นะพี่น้องเด้องวดนี้ก็เข่าอีกศูนย์เจ็ดเข่าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับแปด มาศูนย์ตัวแปดบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเน้นที่ศูนย์เจ็ด เห็นไหมครับ แปดหก หกเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ครับเข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะเซียนหยวน ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาก็เข้าล่างศูนย์ศูนย์งวดนี้ก็เข้าศูนย์เจ็ด ล่างอีกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้สองงวดซ้อนนะเด้ออาจารย์เซียนหยวน นะครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะสองงวดซ้อนในห้องอาจารย์ ครับเข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมนะพี่น้องเด้อ พ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเน้นที่แปด แปดบ่มานะพี่น้อง มาเกียรตินะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเรียกพ่อช่างคมชุดวิ่งเพิ่นบ่มีศูนย์ สองสามสี่สี่ก็มาอยู่แต่ว่าไปกันคนละทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่กันหลุดได้หลุดไป นะครับ อ่ะหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับวันจันทร์มาตามกันต่ออีกนะพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่นอนนา พ่อแหล่นอนนาในเข่าเด้อพี่น้องเด้อบนล่างวิ่งรูดสี่กับเก้า ครับอ่าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับสี่หนึ่งหนึ่งสี่พี่น้อง เจ็ดก็มี ครับ แต่พอแหล่เพิ่นไปเน้นให้ สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสามนะพี่น้องเนาะสี่หนึ่งพี่น้องเด้อเข้าตรงๆนะครับเนาะ พอแหล่นอนหน้าชุดเต็มนะครับ เข้าสี่หนึ่งตรงๆ ส่วน เก้าเจ็ดพี่น้องทั้งอุบลนะครับเนาะ ทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเพิ่นเอาหลักแสนหลักหมื่น เลขล่าง เก้าเจ็ดเข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะพอแหลนอนหน้า ครับสี่หนึ่งก็เข้าตรงๆนะครับ เอาไผโชคไผมันนำพ่อแต้มก็ดีใจได้อพี่น้องเด้อ ครับไผบ่โชคบ่มันก็ วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะมาตามกันต่อ นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสิพ่อแหลนอนนาเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดพี่น้อง เซียนขาดปัด บนล่างวิ่งรูดหกตัวเดียว หกบ่มานะพี่น้อง มาเจ็ดโอ้ยศูนย์หก ครับ หลุดนะพี่น้องเนาะจับอ่าเลขวิ่งหลุดจับคู่กับหลุดนะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดนะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูกูแก้วโอ้ปูกูแก้วพี่น้อง นี่ผู้โชคผู้หมานมาเนาะพี่น้องกับปูกูแก้ว บนล่างวิ่งรูดศูนย์ตัวเดียวพี่น้อง ครับเน้นศูนย์หกศูนย์เก้าพี่น้องศูนย์เจ็ดเข้าตรงๆนะครับเด้อนี่ ปูกูแก้วนะครับ ตรงๆล่างนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูกูแก้วนะครับเนาะ เอาไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำนะพี่น้อง ครับมีอาจารย์เขาหลายอาจารย์อยู่พี่น้อง ครับไปต่อที่ พ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ พ่อสวัสดิ์พ่อแต้มบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อแต่เอามาสรุปนะครับ บนล่างวิ่งรูดสี่กับเจ็ดเน้นที่สี่ มาทั้งสองตัวพี่น้องสี่กับมาเจ็ดกับมา หนึ่งสี่พี่น้องตัวเน้นพร้อมนี่พี่น้องเข้าตัวกลับได้พ่อสวัสดิ์ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่พี่น้อง ครับ เจ็ด เจ็ดบ่มีศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ว่ามันแตกสามตัวบ่แม่นตัวนี้ <laughs> เอาไปกลับตัวไปก็ดีโชคมันนี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เข็มมาลาดพี่น้องเลขติดบนล่างเพิ่นสี่ห้าหกเพิ่นเป็นเน้นที่หกพี่น้องมาสี่ ครับแต่ว่าสี่หกเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งหกสี่หก ครับจับคู่หลุดนะพี่น้อง ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เข็มมาลาดเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคาย เซียนหนองคายก็หลุดอีกพี่น้องเอ้ยได้แค่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม แต่ว่าเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะเจ็ด เข้านะครับ มีเจ็ดมีหนึ่งอยู่แต่ว่ามีศูนย์มีสี่ ครับก็จับคู่กับหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะเซียนหนองคาย โอ้ช่วงนี้หลุดยาวนะครับ สุดท้ายท้ายสุดของพ่อแต้มก็หลุดด้วยกันพี่น้อง บ่มีหนึ่งบ่มีเจ็ดพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งเข้าเข้าศูนย์นะพี่น้องเนาะ เก้าไม่มามาศูนย์ ครับ ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าออกศูนย์เจ็ดจับคู่มาถึงอีก นะครับแต้มกราบก็โทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ ครับ ก็มีแค่นี้นะพี่น้องเนาะพ่อแต้มกราบก็โทษขออภัยหลายๆศูนย์กับไปพ่อศูนย์สี่กับไปพ่อสี่ คนละทางกันนะพี่น้องเนาะ ครับ ก็มีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะหลายอาจารย์เขาก็มีหลุดก็หลายนะครับเนาะแต้มกราบขอโทษขออภัยหลาย นะครับ จังได้ก็ มือวันจันทร์ค่อย ตามกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับมื้อนี้บ่สมความมุ่งมั่นปรารถนา ครับวันจันทร์เข้ามาตามกันต่ออีกนะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีทุกคนนะครับเนาะ สวัสดีครับผม